สำหรับนี้เราจะมาดูโปเกมอนนะฮะของซุปตาทีมชาติไทยตัวเล็กคนใหม่ครับ จะเด้งนะครับ
ครับ
มีเล่นมากี่วันครับโปเกมอน
ก็เล่นมาประมาณสองสามวันนะครับ
เลเวลเท่าไหร่นะฮะตอนนี้
สิบสี่จะสิบห้าครับ
จับจับที่ไหนครับปกติ
ก็แถวแถวบ้านครับไล่
ที่ไหนฮะ
แถวคลองสานครับ
ทางสารนะครับดูครับ มีตัวหายากไหมครับ
ก็พอมีอยู่ครับ
สักครู่ฮะ จะมีบัตเตอร์ฟลายนะครับ เนี่ยมีโกดักล่างแรกล่างสองนะครับอืม ตัวตัวล่าสุดที่จับได้ตัวไหนที่
<laughs> นี่ครับตัวนี้
ตัวนี้จับได้เองเลยใช่ไหม
จับได้เองครับ
ไม่ได้ evolution
ครับจับได้เอง
จับได้ที่ไหนแถวบ้าน
ก็ติดรถแล้วก็ <laughs> ดูครับ
นี่นะฮะ
ครับ
โอเคก็ฝากนะฮะเล่นเล่นให้เป็นเวลา
ครับก็อย่าไปเล่นที่เปลี่ยวๆครับ ก็แถวแถวบ้านพอครับ
โอเคนะฮะ
อันตรายครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ